สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะแม่แพทมาให้อาหารน้องแพนด้าสุนัขพันธุ์ Great Dane ค่ะ
ฮัลโหลแพนด้า แพนด้าน่ารัก ตัวเบลอเลย เหงาไหมพิกเลตกับอะไรนะ พิกเลตกับแม็กกี้ไม่อยู่แล้ว อยู่ตัวเดียวแล้วนะเธอ โอ้ อย่าอย่าเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน โอ้ย อ่ะกอดกัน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  โอ้ยอ่อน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  ฮะ อ่อนกัน มี มีเพื่อนเป็นนกเหรอ ฮะ น้องอยู่ตัวเดียวน้องเหงาเหรอ ฮะ ไปกินข้าวกันกินข้าวกันกินข้าวกัน กอดขาให้เลยค่ะ ไป ไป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  เอาทำไม หมอนอยู่บนนั่น เออเออเออจะกินกันแล้วนะโอ้ยตาย แพนด้า โอ้ ไปไปไป
แพนด้านะคะ
พอละพอละพอได้ละ
อายุใกล้จะครบหนึ่งขวบแล้วค่ะ
พอได้ละพอได้ละ
มีนิสัยนะคะ
ไป
อ้อนมาก เพราะว่าไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ อยู่ที่บ้านตัวเดียวนะคะ เมื่อ เดือนที่แล้วนะคะ มี เจ้าแม็กกี้กับพิกเลตนะคะ สุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ ซึ่งเป็น ลูกของโคอี้นะคะ แล้วก็เป็นหลานของแคนดี้นะคะ มาอยู่ด้วย แต่ตอนนี้ทั้งสองตัวกลับไปอยู่ที่สุรินทร์แล้วค่ะ แพนด้าก็เลยได้อยู่ตัวเดียวนะคะ
เรา เราแยกกันแป๊บนึงได้ไหม แพนด้า สงบสิ พอแล้ว พอแล้ว แพนด้านะคะสุนัขพันธุ์ Great Dane ค่ะอยู่ตัวเดียวเหงา เจ้าของไม่อยู่นะคะวันนี้มาให้อาหาร อ่าสวัสดีเป็นเปล่า สวัสดีเป็นเปล่าสวัสดีเป็นเปล่าไม่เป็นค่ะ อันนี้มากิน Smart Heart สูตร Power Pack Power Pack กินไหมนี่ฮะ มานี่มา มานี่มา นั่งลงก่อน มานี่ มานี่แพนด้า ลักษณะมันไม่หิวนะเนี่ย ไม่หิวเหรอ อย่าโดนนะ เอากินวันนี้แหละ กิน กินเลย กินผัก พอแล้ว พอแล้ว เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวไปซื้อไก่มาให้นะ ถ้าดื้อไม่ให้ กินนะไก่อ่ะ เออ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 
แพนด้ากระโดดเป็นกระต่ายเลยนะเนี่ย
เป็นอะไรกับรองเท้าเนี่ยฮะ
สงสัยจะเหงามากอยากเล่นกับคนที่เข้ามาหาแทบทุกคนเลยนะคะ ถ้าเป็น เด็กเล็กๆหรือว่า เอ่อ ผู้สูงอายุนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ที่จะ เล่นกับสุนัขพันธุ์ตัวโตๆแบบนี้นะคะ กระโดดกอดทีอาจจะทำให้ล้มได้นะคะ ดูท่าทางแล้วน่าจะอยากเล่นมากกว่าที่จะ กินอาหารนะคะ แต่ก็ได้เทอาหารไว้ให้แล้วนะคะ ว่า แม่แพทเองก็เหนื่อยเหลือเกินกับการเล่นกับน้องแพนด้านะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย
กินข้าวแล้ว